อาการของ overfeeding เป็นยังไงเหรอคะ มีวิธีป้องกันอย่างไร เอาง่ายๆเลยคือ overfeeding คุณแม่ค่ะจะประเมินดูว่าน้องค่ะจะร้องไห้ขอดูดนมตลอด ปากไม่เคยมีเว้นว่างเป็นลูกนก ขอดูดดูดดูด จะดูดอย่างเดียว ดูดดูด ขอดูด ขอดูดร้องไห้ขอกินนมอย่างเดียวเลยนะคะเนาะ แล้วก็เวลาที่กินนมก็คือจะกินแล้วไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อนอะไรใด ๆ เลย คนอื่นเขากินแบบครึ่งชั่วโมงคือเขาก็จะหลับแล้วก็ปล่อยปากออกจากเต้า ลูกเราไม่เลยดูดดูดดูด แล้วพุงก็กางหลามนะคะ เป็นน้ำเต้าเหมือนแล้วก็เวลาที่แบบกิน แล้วก็ไม่รู้จักหยุดพอไม่รู้จักหยุดเสร็จปุ๊บนมหาไหลทนขึ้นมาที่หลอดอาหารคืดขาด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 อยู่ในคอแล้วก็อ้วกออกมานะคะเนาะแล้วก็จะวนลูปร้องไห้ขอดูดนม กินตลอดท้องหลามแล้วก็อ้วกออกมานะคะร้องไห้ขอดูดนมนะคะเนาะกินแล้วนมก็กางพุงเป็นน้ำเต้าอยู่ตลอดเวลาคืดขาดคืดขาดคืดขาดแล้วก็อ้วกออกมานะคะ อยู่ไม่ได้ไม่สุขสบายเลยแล้วก็จะร้องไห้ และน้ำหนักตัวก็จะพุ่งเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐาน <laughs> เนี่ยนะคะมือถือจะตก น้ำหนักนะคะก็จะพุ่งเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานก็คือว่าจะพุ่งเกินกว่านะคะ เดือนละ1โล ถ้าสมมุติว่าอาการเข้าได้แบบนี้ แล้วก็น้ำหนักพุ่งเพิ่มเยอะแบบนี้นะคะ ก็จะคิดถึงสภาวะที่เรียกว่า overfeeding นั่นเองค่ะ ถ้าสมมติว่าอาการเข้าได้แบบนี้ก็ต้องมาปรับแก้ ในส่วนของการปรับแก้ก็ต้องมาดูถ้าเป็นสายดูดเต้า น้ำนมในเต้าเยอะก็ต้องมีการบีบน้ำนมออกก่อนให้มีน้ำนมพอประมาณ หรือถ้าสมมติว่าเป็นสายปั๊มก็จะต้องมีการแบบปั๊มนมแล้วก็แบ่งนมให้น้องกินปริมาณที่พอเหมาะพอควรพอประมาณ แบบนี้เป็น